ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะมารีวิวไดโนเสาร์กันอีกแล้ว แต่ที่เห็นนะครับข้างหน้าของเราตอนนี้นะครับจะเป็น สังเกตไหมครับว่ามันเป็นยังไง เจ้าพวกนี้ก็คือเจ้าทีเร็กทั้งนั้นเลยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าวันนี้สิ่งที่เราจะมารีวิวก็คือเจ้า โมเดลไดโนเสาร์ทีเร็กอีกนั่นเองนะครับ ก็มีตัวใหญ่ๆนะครับมีตัวเล็กสองตัวตัวใหญ่สาม เหมือนจริงบ้างไม่เหมือนจริงบ้าง ก็วันนี้ก็อยากจะมารีวิวอีกตัวนะครับได้มาใหม่ๆตัวใหญ่มากเหมือนกัน ก็ นี่นะครับเอาให้ดูผ่านถุงกันไปก่อนนะครับ มันก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองนะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ที่สำคัญสมจริงด้วย ไม่ต่างกับตัวก่อนหน้าเลยนะครับอ้าว นี่นะครับ ว่าแล้วเรามาแกะถุงกันเลยดีกว่านะครับ รอไปก็เท่านั้น ขออนุญาตแกะถุงก่อนนะครับ ใช้ นี่นะครับใช้มีดกรีดไปเรียบร้อยแล้ว เอาออกมาจากถุงกันเลยสดๆร้อนๆนี่นะครับเจ้าตัวนี้ของเรา นี่นะครับทีเล็กตัวใหม่ของเรานะครับ ก็ นี่นะครับท่าเดินของมันนะครับ อยู่ในท่วงท่าของการเดิน ให้ดูอีกมุมนะครับ อ้าวมีมีมีเซนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับนี่ ที่สำคัญเลยนะครับเจ้าตัวนี้นี่ มันขยับปากได้ด้วยนะครับ นี่ครับอ้าปาก อ้าปากได้นะครับนี่ทำมาใช้ได้เลยนะครับ ว้านี่นะครับ ก็ตัวเกือบเท่าตัวก่อนหน้านะครับแต่เจ้าตัวนี้ขยับปากได้ราคาก็เลย พุ่งขึ้นมานิดนึงนะครับราคาประมาณเกือบสองร้อยบาท ก็ น่าสะสมนะครับลองเทียบกันดูนะครับนี่กับตัวนี้ ดูรายละเอียดใต้ท้องของมันนี่รู้เลยนะครับว่ารายละเอียดเยอะกว่ามาก ก็ แต่ความสมจริงพูดถึงก็ไม่ต่างกันนะครับ มาเทียบดูกับเจ้าตัวนี้ก็ได้นี่นะครับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ เป็นไดโนเสาร์จิ๋วนะครับ เป็นได้แค่ลูกของมันเท่านั้นเองนะครับนี่พูดถึงความ สมจริงแล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งทำยิ่งสมจริงนะครับของพวกนี้ ก็ขยับปากได้ ถ้าเดินสวยงามนะครับนี่แต่ว่า อาจจะวางยากนิดนึงกับตัวนี้นะครับ นี่ถ้าเทียบกับเลโก้ก็ ใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองเลี้ยงดูดีกว่านะครับ ตามลำดับความใหญ่กันเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ จะว่าใหญ่ก็ไม่ถือว่าใหญ่อะไรมากมายนะครับ ส่วนเจ้าสองตัวนี้นี่ ตัวหนึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่เดินได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนี่ก็คือ ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่แต่ทีเล็กทั้งนั้น ถ้าอาปากหน่อยนี่จะสวยเลยนะ นี่ อาปากหน่อยก็จะน่ากลัวขึ้นมาเลยนะครับ ก็ทีเล็กของเราก็มีอยู่ หลายตัวนะครับ มีตัวจิ๋วๆอีกเยอะ เพียงแต่ว่า ก็เอามาให้ดูแค่ประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมารีวิวกันใหม่อีกนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นี่ทำให้ถูกใจไปไม่น้อยเลยนะครับ กับ กับกรามฟันของปากของมันที่ขยับได้ ดวงตาอะไรนะครับ น่ากลัวมาเชียวเลยนะครับ ทั้งเขี้ยวทั้งอะไร ก็ วันนี้ก็รีวิวเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวไดโนเสาร์กันตัวใหม่กันอีกนะครับ รอบหน้าจะเป็นไดโนเสาร์ใต้ทะเลอีกครั้งนะครับ มันก็มีชื่อว่าเจ้าโมซาซอร์นั่นเอง เจ้าตัวนี้ใน Jurassic World นี่ก็เป็นตัวโหดมากเลยครับ แต่อาจจะโม้เกินจริงให้ตัวใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวเรามา เรามารีวิวแล้วก็มีรายละเอียดให้ดูด้วยนะครับ รอบหน้า ก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากครับ